ต้องบอกว่า RS เจ็ด คันนี้เฉพาะของแต่งนะ เดี๋ยวนี้คนคนชอบพูด เฉียดล้าน <laughs> mission ของเรา
จริง
RS เจ็ด คันแรกของ Motion Garage แปดร้อยม้าต้องมี สวัสดีครับ Motion Garage ครับวันนี้มากับเจ้า Audi RS เจ็ด ใช่ป่ะพี่ก๊อฟ
ใช่ RS เจ็ด
RS เจ็ด วันนี้เราทำอะไรบ้างของแต่งพรึบขนาดนี้
โอ้โห บรรยายไม่ถูกเลยเยอะไปหมด
อะไรบ้างอะไรบ้างเริ่มจากตรงนี้ดีกว่า
เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นชุดท่อไอเสีย
อ่า Akrapovic
ใช่ทั้งหมดเลยจาก Akrapovic
ใช่มาตั้งแต่ downpipe ใช่ป่ะ
ใช่
Sport cat นี่ downpipe พร้อม
มี downpipe มีมีแผ่น shield ให้เสร็จเลย
งานแม่งแบบอยากกอดอ่ะ
อ่า
สุดยอดสวยแบบ นางฟ้าใช้คำว่านางฟ้าดีกว่า
ใช่
เออมันเทพจริงนี่ดีดีดีอ่า
ใช่
เขาเรียกว่า evolution line
อ่า
อ่าใช่ไหม
ต่อมาก็จาก downpipe มาก็เข้าทางนี้
อ่าเข้านี่ปึ๊บ
นี่ครับมีท่ออ่อนอันนึง
อ่า
มานะ แล้วก็มาตรงกลางลำก็จะมีวาล์วคุมด้วยนะครับ
นี่มีวาล์วด้วยอ่าแล้วก็มาเป็น cat back
อ่า มาพักปลายใช่
ไทเทเนียม
ใช่มีพักปลาย
ต้อง ต้องบอกว่า RS เจ็ด คันนี้เฉพาะของแต่งนะเดี๋ยวนี้คนคนชอบพูด เฉียดล้าน
<laughs> จริง
เฉียดล้านเอาไปว่าแบบอีกหลักไม่กี่บาทอ่ะล้านหนึ่งแล้วไม่รวมจูนนะอ่ะทีนี้พอพอเรียบร้อยใช่ป่ะพี่ก๊อฟ
ใช่
RS เจ็ดคันนี้เราเปลี่ยนระบบอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยแน่นอนครับ
ใช่
Motion Garage เราใช้อินเตอร์คูลเลอร์ของ Wagner
ใช่
Wagner มันดียังไงพี่ก๊อฟ
ข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็คือดูจากความอ้วนของมันนะ นี่ นอกความอ้วนของมันเนี่ยนะครับ แล้วก็ขนาดหลอดดูนะ เห็นป่ะ
น้ำหนักมันดีด้วยนะไม่หนักมากเออเบา
ใช่เบาด้วยเบาด้วย ก็คือนอกจากได้อากาศที่เย็นลงนะครับ
อืม
อากาศยังไหลคล่องขึ้นด้วยนะ flow ดีขึ้นนะครับ
อืม อืมและ
นี่
Wagner เนี้ย
มาทั้งนี่เลยมาทั้งท่อซิลิโคนท่ออินเตอร์ด้วยใช่
ท่อต่างๆใช่ไหม
ยังไม่พอพิเศษกว่านั้นอีก
อ่า ไม่พอพิเศษพิเศษนี
มี air duct air duct ของ
้
Wagner ด้วยนะครับ
งานอย่างกับ Eventuri อ่ะโคตรสวยอ่ะนี่งานแบบเป็น air duct นี่มาจากท่อตรงนี้
ใช่ ใช่ข้อตรงแก้ม
นี่แล้วเข้าอินเตอร์คูลเลอร์อย่างนี้อินเตอร์อย่างนี้ใช่ไหม
อีกอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเออประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
ปามเข้าไปประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ
เห็นไหมดูดิดูงานดินี่ถ้าสมมติว่าไม่บอกว่าเป็นอีเอ่อ Wagner นะ
ใช่
เข้าใจว่าแม่งมันคือชุดของ Eventuri เลยนะงาน Kevlar เขาดีมากจริงๆนะครับก็เท่ากับว่า
ใช่ ใช่
Wagner เนี้ยทั้งชุดนะมีอินเตอร์คูลเลอร์มาถูกว่ามีท่อซิลิโคนต่างๆมานะครับแล้วก็มี
ท่อซิลิโคน ใช่
air duct มาด้วยที่เป็น Kevlar
air duct ที่เป็นคาร์บอนอ่า
คาร์บอน Kevlar นะพออินเตอร์คูลเลอร์เสร็จแล้ว intake
อืม
การเข้าอากาศก็เป็นส่วนสำคัญของเดิมให้ดูของเดิมก่อนเห็นป่ะของเดิมของแต่ง
ใช่
ของเดิมของแต่งนี่เป็นไง Eventuri งดงามหยดย้อยมันจะเข้ามาตรงนี้
จับดีๆนะพี่ตั้ม
จับอยู่เนี่ยเนี่ยจับอยู่นี่นี่นี่เขาเรียกว่า
เดี๋ยวเป็นรอยแหม
Eventuri นะครับเป็น Intake ใน Intake เนี่ยจะมาพร้อมกับตัว
สวยมาก
Turbo Inlet ด้วยใช่ไหมลูกพี่ออฟอ่า Intake นะของ Eventuri จะมาพร้อม Turbo Inlet ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นท่อใช่ไหมนี่
ใช่นี่นี่นี่
นี่ท่ออย่างนี้ นะครับโอเคในส่วนของฮาร์ดแวร์เนอะพี่ก๊อฟเนอะที่เจ้า Audi RS เจ็ด คันนี้อัพแล้วนะครับมาถึงในส่วนของซอฟต์แวร์ในส่วนของซอฟต์แวร์รถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเลือกใช้โปรแกรมไฟล์จูนของ Unitronic
ใช่
แคนาดา Stage สองลูกพี่ออฟ confirm ว่าเลขแปดต้องมี เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่ามันมีไม่มียังไงแต่ทีเนี้ยหลังจากนี้เดี๋ยวเป็น part ของคุณก๊อฟเขาจะให้น้องๆบรรเลงใส่ของแต่งให้เรียบร้อยก่อนพอใส่ของแต่งเสร็จแล้วปุ๊บเราไปลองขับอีกทีนึงว่าของแต่งที่เรา
ใช่ ใช่
fitting ไปทั้งหมดเนี่ยมันโอเคไหมพอมันโอเคปุ๊บพี่ก๊อฟก็จะส่งไปให้ลูกพี่ออฟ
ถูกต้อง
จูนอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่รถต้องขับรถต้องขับได้ปกติ
อ่า
ด้วยตอนที่ใส่ของแต่งทั้งหมดไปแล้วก่อน
อ่ารถต้องสมบูรณ์ก่อนอันดับแรกถูกไหมพอรถสมบูรณ์เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ออฟก็จะใส่ไฟล์
ใช่
uni เข้าไป mission ของเรา RS เจ็ด คันแรกของ Motion Garage แปดร้อยม้าต้องมีตามไปดูกันครับทุกคน
She a trouble child. Pride has got her engine now. All that groupie shit is going out of style. I'm the that they came with, so I'll be here for a while. Be here for a long time.
เดี๋ยวเรามาดูกันครับระหว่างความแตกต่างระหว่างของเดิมกับของแต่งแล้วของเดิมมันเป็นยังไงของแต่งมันดีกว่าเพราะอะไร อาจารย์ชัดมีคำตอบครับ
นี่ครับ อันนี้ของเดิมนะครับ คือไซส์มันเล็กมากเลย อันนี้ของใหม่เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับใหญ่กว่าเยอะเลย
อืม อืม
ซึ่ง flow อากาศมันเข้าได้ดีกว่าเดิม ซึ่งแน่นอนว่ามันจะแรงขึ้นเพราะอากาศเข้าเครื่องเยอะขึ้นนี่ครับ
อืม อืม อืม
อันนี้เหตุผลของความแรงมันนะครับ
นี่เหตุผลของความแรงไซส์แม่งคนละเรื่องเลยอ่ะดูดิ
นี่
ดูดิ ดูดิ นะเดี๋ยวเรามาเทียบด้วยครับ Wagner Intercooler นี่พร้อม Air Duct เลยอันนี้ของเดิมติดรถเห็นป่ะของเดิมติดรถนะใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่
อันนี้เป็นของแต่ง Wagner ครับ
Wagner
เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ
อืม
งานสวยๆเลย ดักลมได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ คันนี้ของเดิมอันนี้เดียวเอง
อืมเดิม
ใช่ เป็นพลาสติก
อืม
ได้ทั้งสวยได้ทั้งแรงนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วลองไปดูนะครับ
อยากรู้ใช่ไหมทุกคนครับ อาร์ เอส เจ็ด คันนี้ทำไมถึงได้ แปดร้อยสามสิบห้า แรงม้า เขาใส่อะไรบ้าง เขามีอะไรบ้าง และใช้เวลาแค่ สอง วันนะในการทำย้ำนะ สอง วันในการทำอันดับแรกเลย พรึบ ไปถึงข้างหลัง Akrapovic Evolution Line นะครับใต้ตั้งแต่downpipe นี่ ลงมา เป็นตัว Y ไทเทเนียมนะครับผม แล้วก็เป็น Evolution Line มาถึงด้านหลังนี้เลย เสียงโคตรโหดอ่ะ บอกเลยว่าเสียงโหดมาก แล้วต่อมาครับต่อมาต่อมา พอ Evolution Line เสร็จของ Akrapovic ใช่ป่ะ Intake Eventuri นี่งานเนี้ยบสุดๆ แล้วตัว Intake นี้นะ มันมาพร้อมกับอะไรรู้ป่ะ มันมาพร้อมกับ Turbo Inlet ตรงนี้ Insert ขึ้นให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ให้เพื่อนๆดู มันใหญ่ขึ้นกว่าของเดิม อันนี้ของเดิม อันนี้ของเดิม อันนี้ของแต่ง อันนี้ของเดิม อันนี้ของแต่ง นี่เข้าไปนี้ครับฟ้าเข้ามาปุ๊บ พอเข้าอากาศเข้าดีๆแล้ว เราก็ต้องบริหารความเย็นจัดการความเย็นด้วยอะไรรู้ว่า Intercooler Wagner เข้าสองฝั่งนี้ insert ให้เพื่อนดูด้วย ไอ้เจ้า Intercooler Wagner เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะก้าวแมวเห็นป่ะแม่งมีแบบเป็นเขาเรียกว่านะ เป็นแบบ air duct ดักลมที่เป็น Kevlar insert ให้เพื่อนดูนะ เพื่อนๆอยากเห็นแน่นอน เพราะตอนนี้เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองดู นี่แหละครับคือบทสรุปที่ว่าพอของดี แล้วก็ไฟล์จูนดีคือ Unitronic มันก็เลยเป็นผลลัพธ์ให้กับเจ้า อาร์ เอส เจ็ด คันนี้ใช้เวลาแค่ สอง วันในการทำเอาเป็นว่าบทสรุปของคันนี้ครับ อาร์ เอส เจ็ด เป็นรถที่ขับมันมาก ลูกค้าบอกว่าโหเมาแรงจี แล้วเดี๋ยวคอยดูคันนี้ต่อไปครับ จะมีmission คันนี้ หนึ่งพัน ม้า หนึ่งพัน ม้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่า next step ของเจ้าคันนี้จะไปถึง หนึ่งพัน ม้าไหม แต่วันนี้เราส่งที่stage สองก่อน แปดร้อยสามสิบห้า แรงม้าที่เครื่องยนต์ ขอบคุณมากครับ แรงปลอดภัยรับผิดชอบ Motion Garage ครับพรึบ